ในสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดคดีสะเทือนขวัญคดีหนึ่งที่ทำให้ผู้คนในพระนครตกตะลึงและพูดถึงกันอย่างกว้างขวางมาก คดีนี้เกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่ออำแดงอยู่ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในฆาตกรโหดเหี้ยมที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์สังคมไทยในยุคนั้น อำแดงอยู่เป็นบุตรสาวของจีนเอี่ยมและอำแดงพุ่ม ครอบครัวของเธอเคยมีฐานะเป็นชาวเครื่องเสวยในพระราชวัง ทำให้อำแดงอยู่เติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมและมารยาทชาววังอย่างลึกซึ้ง ต่อมาเธอได้แต่งงานกับหลวงบรรลือสิงหนาท บางแหล่งระบุว่าเป็นพระบรรลือสิงหนาท ผู้ดูแลห้องเครื่องเสวยในวังหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญและได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์ ชีวิตของอำแดงดูเหมือนจะเพียบพร้อมด้วยฐานะและครอบครัวที่มั่นคง แต่ภายใต้ความสุขสงบนี้นั้น กลับซ่อนเรื่องราวความรักต้องห้ามและความหึงหวงอย่างรุนแรง ในเรือนของหลวงบรรดาลือสิงหนาท มีทาสหนุ่มคนหนึ่งชื่ออ้ายไฮ้ ซึ่งเป็นผู้รับใช้ในบ้าน อำแดงอยู่แอบมีความสัมพันธ์ลับซ้อนกับอ้ายไฮ้ แม้ว่าทาสจะถูกมองว่าเป็นชนชั้นต่ำในสมัยสังคมนั้นก็ตาม แต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองกลับเต็มไปด้วยความซับซ้อนทางอารมณ์และอำนาจ เมื่ออำแดงอยู่จับได้ว่าอ้ายไฮ้ได้แอบไปมีสัมพันธ์สวาทกับทาสหญิงคนอื่นในบ้าน เธอเกิดความหึงหวงและเกรี้ยวกราดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทาสสาวชื่ออีเกลี้ยง ซึ่งกลายเป็นเป้าหมายความโกรธของเธอนั่นเอง อำแดงอยู่ใช้ความรุนแรงอย่างถึงขั้นขีดสุดต่ออีเกลี้ยง โดยการใช้ไม้ตะพดตีจนกระดูกหัก ทับหน้าอกอย่างรุนแรงจนทะลุปอด และเฆี่ยนตีพร้อมกับอดข้าวอดน้ำ ทรมานจนร่างกายของอีเกลี้ยงเสียสภาพ และสุดท้ายก็เสียชีวิตไปอย่างทรมาน นอกจากนั้นยังมีทาสหญิงอีกสองคนในเรือนคือ อีไปและอีจำเริญถูกอำแดงอยู่ทรมานอย่างโหดร้ายจนพิการตลอดชีวิต เมื่อข่าวนี้ถึงพระเนตรพระกรรณของรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสอย่างเด็ดขาดว่า แม้เป็นทาสชีวิตก็มีค่าเท่ากับคนทุกชนชั้น พระองค์ทรงเน้นย้ำคุณค่าของชีวิตและความเป็นธรรมอันควรมีแก่ทุกคน โดยไม่แบ่งแยกสถานะทางสังคม ด้วยเหตุนี้ศาลจึงตัดสินประหารชีวิตอำแดงอยู่ คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีประหารชีวิตผู้หญิงที่สะเทือนใจประชาชนและผู้คนในยุคนั้นเป็นอย่างมาก ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลไปดูการประหารที่วัดพลับพลาไชย สถานที่ประหารในขณะนั้น คดีนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความโหดร้ายที่เกิดจากความหึงหวงและการใช้อำนาจเกินขอบเขตในครอบครัวชนชั้นสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นกรณีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมในระบบทาสที่มีอยู่ในสยาม นอกจากนี้คดีอำแดงอยู่ที่ยังถูกมองว่าเป็นแรงผลักดันแรงหนึ่ง ที่ทำให้รัชกาลที่ 5 ทรงมีแนวคิดและความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการเลิกทาสอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความเท่าเทียมและความยุติธรรมในสังคมสยามสมัยใหม่นั่นเอง คดีอำแดงอุ่นนี้อยู่ในบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้ในสังคมที่มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน ความรุนแรงและความอยุติธรรมสามารถเกิดขึ้นได้ทุกระดับชั้น ในรัชกาลที่ 5 ทรงแสดงความเห็นใจ ความยุติธรรมกับชีวิตของทาสถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยพลิกโฉมสังคมไทยไปสู่ความเท่าเทียมเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเกิดโศกนาฏกรรม แต่สิ่งที่ตามมาคือการตระหนักถึงคุณค่าของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าฐานะใดๆ และความพยายามยกเลิกระบบทาสที่เป็นแหล่งของความอยุติธรรมนี้อย่างเด็ดขาดนั่น